หนังวงหนังวง
ผ่านการอบรมมาหมดแล้วนะครับ
ครับผมกราบเรียนท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเมืองปอนเกม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในวันนี้ ความสำคัญที่ได้มีส่วนร่วมพัฒนามาตรฐานการกีฬาให้สูงขึ้น
เป็นพิษภัยนะครับของสังคมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหลอนนะนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมทุกแห่งก็ดีนะครับ รวมทั้งฝ่ายปกครองเราที่ช่วยกัน รวมทั้งที่มาช่วยกัน รวมทั้งภาคเอกชนที่สนับสนุนด้วยนะครับ
นักกีฬาทั้งหมด
ยาเสพติดตำบลเมืองปอนปีนี้ครับ เรื่องขยะนะครับก็ แม่ปะทะผู้สาประตูที่แม่ยัง ไม่อยู่ครับ กระแทกกันนิดหน่อย แม่ซอก็อยู่ใน